ที่ตำบลวังชัย อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามได้จัดสืบสานประเพณีบุญข้าวคูณลานประจำปี 2568 มีการสร้างปราสาทข้าวที่สวยงามติดต่อกันมา 5 ปีแล้ว โดยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องประชาชนและญาติธรรมบ้านแก่งสนาม ตำบลวังชัย อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม โดยนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้เป็นประธานนำข้าราชการผู้นำท้องถิ่นพี่น้องประชาชนและญาติธรรมร่วมในพิธีสมโภชปราสาทข้าวซึ่งเป็นประเพณีและความเชื่อของคนอีสานว่าการนำข้าวปากเล้ามาทำบุญถวายจะได้บุญกุศลมากและจะทำให้ได้ผลผลิตข้าวที่ดีมีการค้าขายได้เงินได้ทองทำมาค้าขายได้ไม่ขาดแคลนเป็นความเชื่อที่ถือปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันมีพระครูพิสัยสารคุณเจ้าวาดวัดกลางโกสุมรองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานสงฆ์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลมีข้าราชการพ่อค้าประชาชนผู้นำท้องถิ่นนักเรียนนิสิตและญาติธรรมกว่า 400 คนร่วมในพิธีสมโภชโดยมีประชาชนในหมู่บ้านแก่งสนามได้นำข้าวที่ตนเองนั้นได้ทำนามาแล้วมาถวายเพื่อที่จะจัดสร้างเป็นปราสาทข้าวเป็นเจดีย์และเป็นสิ่งต่างๆที่ตกแต่งด้วยรวงข้าวให้สวยงามเป็นแนวคิดของพระมหาคุณาวุฒิเขมเปโมเจ้าอาวาสวัดสิริบุญญารามบ้านแก่งสนามตำบลวังชัยอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามที่อยากสร้างความสมัครสมานสามัคคีการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนโดยการใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 2 เดือนโดยใช้แรงงานของพี่น้องประชาชนในชุมชนได้ร่วมกันสร้างสรรค์ปราสาทข้าวหนึ่งหลังพร้อมทั้งเจดีย์และส่วนประกอบต่างๆที่ใช้รวงข้าวมาประดับตกแต่งอย่างสวยงามและได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัยจำนวน 200,000 บาทในการจัดกิจกรรมสมโภชและปฏิบัติธรรม 5 วันโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเอกลักษณ์เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมแสดงออกถึงความรักความสามัคคีร่วมมือร่วมแรงร่วมใจมีความเชื่อศรัทธาในการทำความดีโดยกิจกรรมที่จัดขึ้นมีการเจริญพระพุทธมนต์จากพระคุณเจ้า9รูปมีการสู่ขวัญข้าวโดยพราหมณ์และการรำบวงสรวงพระแม่โพธิ์ศพเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เพื่อให้มีความอุดมสมบูรณ์ในการประกอบอาชีพการเกษตรและให้ผลผลิตในการทำนาได้ผลผลิตที่ดีในอนาคตข้างหน้าครับ
ฉันเด้อ จดหมายถึงมือ
เอานกเขาเศร้ากินเข่ากินแต่ดินอามหน้าข้ามสิไก่ทองป่องปองไก่